ท่าง่ายๆ แต่เจ็บหัวไม่เจม เจมหมีควายตัวอ้วน ประจำสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว เอกลักษณ์เป็นหมีควายขี้เล่นอารมณ์ดี กับบุคลิกพิเศษก็คือชอบเล่นน้ำด้วยท่านี้ จะกี่ทีกี่ทีก็ท่านี้ เจ็บไหมนั่นนะเจม หลากหลายคำถามพรั่งพรูออกมา แต่บอกได้คำเดียวครับว่า ถ้าเจมเจ็บเจมก็คงไม่ทำหรอกครับ เพราะฉะนั้นที่เจมทำก็คือเจมสนุกครับพี่ๆ ไม่ต้องห่วงเจมนะครับ ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์และบูสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ